เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ game Resident Evil 2 Remake เหมือนเดิมนะ ครั้งที่แล้วนะฮะเราเล่น เขาเรียกอะไรผู้รอดชีวิตคนที่ 4 ไปฮะอันนี้มีปัญหากับ mod นิดหน่อยก็เลยกลายเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะนั่นไม่ใช่ประเด็น วันนี้เราจะมาเล่น The Tofu Survival นะฮะ ก็ผมไปหาข้อมูลมานิดหน่อยว่าทำไมมันต้องเป็นเต้าหู้ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าช่วงที่เขาพัฒนาช่วงแรกเนี่ยเขาอยากจะทดสอบ hitbox ของ game นะฮะแล้วเขาไม่รู้ว่าเจอเขาอาจจะใช้โมเดลตัวละครเลยดีไหมก็เลยแบบสร้างก้อนสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมาเพื่อดูว่ามันชนกับกำแพงแล้วโมเดลมันทะลุไหมชนกับซอมบี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ ก็เลยออกมาเป็นโทฟูให้เราได้เล่นได้ดื่มกินกันนะฮะ
久しぶりやで。
อะพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอ อาชิเรียเดอะไรสักอย่างหนึ่งไหนมาดูซิรอบนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ฉากเดียวกับฮังเลยนะเนี่ย นะเต้าหู้เราเนี่ย texture เนียนเชียว โอ้ย มีหมวกด้วย น้อง เต้าหู้
This is Nighthawk.
นี่คือนายฮอก
Come in, Alpha. Alpha, do you read?
อ๋อบทเดียว
やめろや。
กับฮังเลยไปเจ๊ย <laughs> บทเดียวกับฮังไอ้นี่หว่า
Man, I thought you were all wiped out. I've been trying to.
โอ้โห
あーしんど。
อาชิโดเสียงเพลงโคตร ระทึก
Still keeping down the Grim Reaper, huh?
久しぶりやで。
Relax, Mr. Reaper. I'm headed toward the front gate of RPD. Pick you up there.
บทเดียวกับฮังเลย
うん、行こか。
เฮ้ย โอ้
あー、やめて。
เดี๋ยวมาถึงก็ใช้มีดเลยเดี๋ยวก่อนใช้มีดเดี๋ยวขอดูก่อน แม่เจ้า เดี๋ยวนะ เฮ้ย มึงให้มีดกูมาอย่างเดียวเหรอ เราโดนได้กี่ทีวะเนี่ย16เหรอเมื่อกี้ใช้ไปแล้ว1โอ้โห เอาอะไรไปรอดไปเนี่ย
やめろや。
โอ้แล้วโดนกัดจากข้างหลัง อร่อยเลยไงกินเต้าหู้ ให้ตายสิ ตอนเล่นเป็นฮังมีปืนก็ยากอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้ยไม่โดนด้วยเหรอวะ เมื่อกี้นึกว่าจะโดนซะอีกโหเสียงเพลงระทึกจะจัดเลยครับ โอ้โหเสียงเพลงนี่มันเจีย กูจะเล่นผ่านไหมเนี่ย ตอนกูเล่นเป็นทางมีปืนก็ยากอยู่แล้วนี่มีแต่มีด เราจะผ่านยังไงดีเนี่ยโอ้ ซอมบี้ไม่กินคนแล้วมากินเต้าหู้แทน ซอมบี้เป็นมังสวิรัติแล้ว โอ้ยน้องหมาแมว หมากินเต้าหู้แล้ว ลงไป อย่า ไม่ยุ่งนะครับตรงนี้ไม่ยุ่งดึงดึงดึง <laughs> เอ้ยแล้วตัวนี้มันหลบไม่ได้อะมันต้องโดนอะ ยอมให้จับข้างหน้าก็ยังดีกว่าครับ ไปเร็วอุ้ยหมา กินเต้าหู้โอ้โอ้อย่าไปแล้ว เดี๋ยวนะเราไปไหนต่อวะอันนี้เรามาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย มันมีตัวนี้ดักอยู่หนึ่งตัวเดินอ้อมเดินอ้อม โอ้ โอ้โห ไม่เอาโดนจับตรงบันไดไม่ได้เลย จับตรงนี้แทน วิ่งวิ่งวิ่งไป อ้ายตามหลังมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ มันมีไอตัวข้างหน้าอีกเนี่ยนี่เราใช้มีดแก่แล้วใช้มีดไป3แล้วเหรอ แม่เจ้า ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะพอกับไอศัตรูที่มาจากข้างหน้าหรือเปล่า เดี๋ยวก็มี Licker มีตัวอะไรอีกโอ้เต็มไปหมด ไอ้นี่ด้วย อย่าเอ้ย โอ้โห เต้าหู้เต็มก้อน เต็มมือเลยนะ หิวเต้าหู้เหรอ ไปไปไปเอาอยากจับอีกรอบนึงอีกก็ต้องไอ้ จับอะไรหลายๆรอบ มันเปลืองไหมเนี่ยมี2อันเนี่ยฮะ แม่เจ้า อย่าไม่เอาแล้วไม่เอามีดอันที่3อะไรวะตัวเดียวเอามีดไป2อันเลย เฮ้ย ไม่เอาอย่าพึ่ง โอ้ย มีตัวหนึ่งตรงนี้ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไปไป ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เร็ว โอ้ กดเล็งไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยใช้มีด อะ
自爆自爆。
จิวติเกะ อะไรวะเนี่ย มันเป็นตัวโจ๊กเหรอเป็นตัวแบบล้อเลียนวะ <laughs> เลยขึ้นบันไดมีดึงดึงดึงด้วย เฮ้ยไม่เอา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 เฮ้ยรอดได้ไงวะ นึกว่าจะโดนจับแล้วเมื่อกี้ โอ้แต่ Licker นี่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามียาแล้ววะเดี๋ยว ถ้าสีเขียวผสมไม่ใช่เอ็กซ์ไมดิ สีเขียว combine กับสีแดงนี่คือจะฟื้นฟูเลือดแล้วก็ถ้าเป็นอย่างเนี้ย สอง combine สองอันนี้กันจะ remove toxic ฮะก็คือลบพิษแล้วก็ เพิ่มการป้องกัน damage ได้ชั่วคราวเอ้ยเอานี้แหละ ส่วนที่เหลืออันนี้ก็ combine ไว้เติมเลือดแล้วกัน ส่วน Licker นี่นะ ข้างหน้านี่เลย เฮ้ยกูแดกก่อนเลยแล้วกันเผื่อโดน โอ้โหไม่ตบอ่ะใช้ลิ้น ไอเวน Licker เต้าหู้เราเย็นแล้วครับ ไม่ โอ้ยอยากจะโดนอีก โอ้ย อุตส่าห์หนีเข้าไปในห้องให้จะโดนอีกเอ้ยกูเดินติดอะไรอ๋อติดซอมบี้โทษครับไม่เห็น <laughs> พอดีเต้าหู้มัน hitbox มันเยอะไม่ใช่ texture มันเยอะมันบัง เอ้ยอย่าพึ่ง เอ้ยตรงนี้เขาไม่ทันไม่ทันตรงนี้ไม่ทัน เราใกล้ถึงความจริงยังวะเนี่ยรู้สึกมันยาวไกลเหลือเกิน เราเดินเร็วได้สุดแค่นี้เองเหรอ ข้างหน้ามีฝูงใหญ่เลยครับ เรารีบใช้ไปว่าวายาเนี่ย โอ้ ไม่ไอหมายาโอ้โห เรารีบใช้ยานี้ไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะเราเหลือมีดโปเกียนวะเนี่ย เอ้ย ชิบะสเกะ ไม่ โอ้ยโดนกัดจากข้างหลังอีกโอ้ย ไป อย่าไปยุ่ง โอ้ โหมีดพกเหลือไม่เยอะแล้วครับ เวน Licker ข้างบนอีกไอตัวนี้มันจับไอตัวนี้มันจับ
もうあかん。
เอ้ย อ๋อจ้า
やめろや。
อย่าเอ้ยอะ ไปอย่าไปยุ่ง อุ้ยเดี๋ยวโดนซอมบี้ตรงข้างหลังจับขาอีก ไม่ต้องเลย Licker ไปแล้ว อุ้ย น่ากลัวจริงเต้าหู้เย็นและเย็นอีก แต่เรายังสุขภาพดีอยู่ครับดีป่ะวะเหลืองแล้ว เอ้ยลืมไปชิบหายตรงนี้มีเซเอ็กนี่ว่ะ เราแล้วเขาไม่จับเราด้วยนะน่ะ เราต้องใช้ กือบวัด มึงจะต่อยมึงก็ต่อยสิครับ โอ้ยเฮียไม่ได้ไปท้ามันเลย
よいしょ。
ไม่โอ้ยชะอะไรสักอย่างหนึ่ง เดินไปได้ยัง เดินไปแล้วนะ โอ้ไม่ ให้ตายสิแล้วไอ้เกาะเรามันจะหมดแล้วเนี่ย อ๋อแล้วเราเดินผ่านเขาได้อย่างนี้เหรอ โอ้โดนจับจากข้างหลังอีกโอ้ยอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง ไม่
What the hell, Hunk? You're late.
เกิดอะไรขึ้นฮัง
ほんまきついって。
คือเตะ ไม่โอ้ ให้มันจับข้างหน้าก็ยังดี โอ้ ชิด ตรงนี้ยังมีอีกอย่า ชิบะสเกะ ว้าว เหลือมีดอีกแกนวะกู7 อัน แล้วก็ ไม่มีนี่แล้ว ไม่เอาว้าวชิด โอ้ย Licker นี่ยังมึงตีแรงมาก เต้าหู้ไม่ เอาไงดีวะกู เอ้ย อย่าชิบะสเกะ ถอยไป โอ้โห เข้าไปอย่างนี้แล้วกูจะไปยังไง ทำไมรอบนี้พี่เต้มันมาช้ากว่าเดิมวะโอ้ยอย่ามันเดินติดประตูพระเจ้าโอ้โหเหลือมีดอยู่5 อันไอ้เหี้ยเอาไปรอดวะเนี่ยไปข้างหน้ามีไอวี่อีกนี่หว่า ชิบหายแล้วไง เฮ้ยอย่ากดเคาน์เตอร์รัวๆ เอ้ยไปยังไม่มีเวลาเล่นด้วย โอ้เต้าหู้เราเยินแล้วครับ ให้ตายสิว่าเทคเดียวไม่น่าผ่านแน่เลยเนี่ย โอ้ยอะไรกันวะ เอ้ย เอา
やめて。
อย่าไปเตะ
しばくぞ。
แล้วเราอยู่ตรงบันไดเหรอ ใช่ป่าวะ เราอยู่ตรงบันไดมั้งมันเลยจับแล้วล้มเลยอะเมื่อกี้ โอ้โหเต้าหู้กูเต้าหู้ยีเย็นมาก ไปไป เหลือมีดจุกแกนวะ4 อัน โอ้ย4 อันมันรอดได้ถึงไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้ว เราใกล้ถึงความจริงแล้วอะ take เดียวได้ไหมอะ please สภาพมันยืนมากเลย ผมว่า take เดียวไม่น่ารอดขนาดนั้นว่ะ เอ้ย เอ้ย ชิบัต ชิบัตเกะ ยา โอ้ยแล้วโดนจับจากข้างหลังอีก ยา โอ้โห สู้กู เอ้ย มันหลบยังไงอะ Licker ตรงนี้ <laughs> มันยากไปไหมอะ มึงสร้างไหมใครเล่นเนี่ย มีเหรอครับที่ผมจะยอม ไม่ โอ้ โอ้ย มันจะพุ่งเข้าหาเราอย่างนี้เลยเหรอวะ ไม่ เอ้ย อยากจะจับตรงนี้ได้เหรอ มันจับตรงนี้ได้ด้วยวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีเหรอครับที่ผมจะยอมแพ้ ไม่ยอมครับ ถ้ารอบแรกไม่ผ่านก็เล่นรอบสองสิ จะไปยากอะไร โอ้แล้วหวังว่ามันจะผ่านภายใน3รอบเหมือนทางนะบอกวะ แต่โอกาสมันเป็นไปได้ มันก็เหมือนจะเป็นไปได้แต่เหมือนผมรีบใช้ยาไปหน่อยเปล่าวะ ผมว่าไอ้ตรง Licker ผมต้องหลบให้ได้วะ ไม่งั้นก็ไม่ผ่านจริงๆวะ มันหลบยังไงวะ Licker มันหลบได้ด้วยเหรอโว้โอ้โห ทำไมรอบนี้โดนหมาเฉยเลย ก่อนหน้านี้ไม่โดน เต้าหู้ยี้กู โอ้ย แม่เจ้า ไปก่อน เฮ้ย แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้มีดสักเล่มเลยเนี่ย ใช้ไปแล้วครับเล่มแรก ไป ไอหมาเวน อย่า โอ้ เต็มหน้า โอ้ย โดนกัดอีก เอ้ย ไม่เอา อุ้ย โดนหมาทีเดียวนี่รู้เรื่อง โอ้โห เฮ้ย แล้วมายืนหยุดอยู่กับที่อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ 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 โอ้ โอ้แล้วเรารีบใช้ยาตั้งแต่ต้นเลย ชิบหายแล้ว แล้วเราจะเหลือยาไว้ตอนท้ายๆไหมเนี่ย อ้าย ไอ้เจ้า เอ้ย เออ ไป ไป เอ้ย โอ้เสียว ยาเหลือนิดเดียว มันให้ยาแค่2อันน่ะ เหมือนเราพลาดได้แค่กี่ครั้งเองวะเนี่ย โอ้ ช่วงไหนที่คิดว่าเราโดน damage เยอะๆนี่คงต้องใช้เลยครับ แต่ว่าคงยังไม่ใช่ตอนนี้ ตั้งแต่ตรง Licker แหละ ผมว่าน่าจะได้โดนเยอะสุดแล้ว เอ้ย โอ้ เอ้ย แล้วตัวนั้นมันปล่อยไอตัวเล็กมา มันปล่อยตัวเล็กมา เอ้ย อย่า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 โอ้เสียงอยู่ไกลข้างหลังมากเลย แม่เจ้า ขึ้นไป โอ้ เต้าหู้ยี้ ขึ้นไปเร็ว โอ้บันไดอันตรายมากเลย บันไดตรงห้องสมุดนี่เข็ดมากเลยครับ แม่งบันไดมีอยู่แค่2ขั้นแค่ตรงนั้นก็ยังจะ เอากูได้อีกนะ โอ เค ตรงนี้ต้องรอด ไป เราต้องรอด เราต้องรอดไปให้ได้ นะตอนนี้ยังสุขภาพดีอยู่ครับดึงดึงดึง <laughs> แต่ภายภาคหน้าอุ้ยโอ้ เราขึ้นช้าไปเหรอโอ้ เฮ้ยไม่โดนว่ะรอดรอด ไอ้ Licker เนี่ยยังไงวะ XM ไม่ใช่ XMI กูกด XMI แล้วชินกับเวอร์ชันภาษาไทยที่หมาย Licker นี่ผมว่ามันหลบยากเหมือนกันนะ ดู moveset มันแป๊บ โอ้ยมันเอา อะไรของมันวะ เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็ไม่โดนวับโอ้โห เอ้ยอย่า
やめろや。
เอาเมื่อกี้ผมกดเคาน์เตอร์นะ
しばくぞ。
ไอเวเนย ผมกดเคาน์เตอร์นะเมื่อกี้ โอ้ ไม่ อะไรวะผมกดช้าไปเหรอ เมื่อกี้กด spacebar รัวมากอะคีย์บอร์ดจะพังแล้วเนี่ย <laughs> โอ้เต้าหู้ยี้ เต้าหู้สุขภาพดี อ้าวแล้ว Licker อ๋อมันก็ยังอยู่ข้างล่างนี้นึกว่ามันจะปีนขึ้นมาได้ โอเคถือว่ามันก็มี โซนของมันอยู่นะ โอ้แต่เนี่ยไม่ได้โอ้อ้อหมาเวน ไอหมาเหี้ย กูไม่มียาแล้ว <laughs> โอ้ โดนอย่างนี้แล้วจะไปไงต่อเนี่ย ไอหมาเวน เออ โอ้โหรอบนี้มันแย่ยิ่งกว่ารอบไหนๆ เออ โอ้ยซอมบี้จะลุมถึงเข้ามาขนาดนี้นะ พระเจ้า ไม่มียาแล้วรอบนี้ ไม่
もうあかん。
โอ้ยอย่าเคาน์เตอร์ไปเอามีดปักคอ อย่ามายุ่ง โอ้ย สภาพล่อแร่มาก โทฟุกู แล้วเจอมิสเตอร์เอ็กอีกโอ้ผมว่าไม่น่ารอดแบบรอบเนี้ย รอบนี้แม่งแบบแดงเถือกมากยาก็หมดโอ้ยจะบ้าตาย เดินช้าลงด้วยไหมเนี่ยรู้สึก โดนมิสเตอร์เอ็กต่อยทีนึงที่เต้าหู้กูแหลกแน่นอน
出たな。
มึงต่อยสักทีสิครับ อุ้ย
やめろや。
เอ้า
やめ。ちょ。
เขาจับมาได้ด้วยเหรอ เอ้า นี่อย่างนี้จะไปยังไงวะ เฮ้ย ต้องอยู่ห่างกับเขาแค่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย จะบ้าตาย เฮ้ยมันไม่มีไอเนี่ยอะไรวะแฟลช ระเบิดแฟลชอะ รอบที่ผมเล่นเป็นทางอะมันมีระเบิดแฟลชอะผมก็เลยใช้วิธีนั้นอะ ใช้วิธีนั้นในการผ่านมาตลอดซอมบี้อยู่ข้างหน้าไม่เอา โว้เอาไปตรงนี้ลุกอะตอนแรกไม่ลุกไม่ใช่เหรอ เอ้ยจับตรงบันไดกูตาย
やめろや。
ไอเวนเอ้ายังไม่ตายเหรอ อะไรกันครับเนี่ย
What the hell, Hunk? You're late for extraction.
ほんまきついって。
โอ้ ไม่เอา
Heads up.
อย่า เลิกยุ่งกูได้ไหม สภาพกูไม่ไหวแล้ว แม่เจ้า ตามมาเยอะจังเอ้ยมีดักหน้าด้วยเหรอโอ้โหมาอย่างนี้ด้วยรอบนั้นไม่มีไม่ใช่เหรอแล้วอะไรนี้มี Licker อีกเนี่ย โอ้โห โอ้ เต้าหู้ยี้กูแหลกเลย
あーしんど。
Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh?
よいしょ、久しぶりやで。
Relax, Mr. Reaper. I'm headed toward the front gate of RPD. Pick you up there.
ほな行こか。よいしょ。やめろや、やめろや。やめろや。
やめてるやん。わあ、やめて。やめて。やめろ。やめてるやん。もうあかん。やめろや。なんやねん。
出たよ、これ。よっしゃ。
What the hell, Hunk? You're late for extraction.
ほんまきついって。
Heads up. Guys at the top just ordered a full cleanup on Raccoon City.
やめろや。やめろや。よっしゃ。よっしゃやねん。
โอ้ย รอดได้ไงวะเมื่อกี้เอ้ยแล้วตรงเนี้ย
やめろや。
มันกัดตรงบันไดอะเอ้ย
ああ、やめて。
เฮ้ย กูตั้งใจเล่นมาตั้งนานมันมีดักตรงบันไดอย่างงี้แล้วกูจะไปยังไงวันนี้ ว้าวตัวอะไรเนี่ย ไม่ลงก่อนเอ้ยมีวางอย่างงี้ด้วยเหรอ โอ้โห
Hunk,
เฮ้ยเดี๋ยว Licker โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงแกล้งกูปะเนี่ย อูลิเกอร์ มีตัวคลานอีกไม่มีตัวจับ มีดเหลือกี่เล่มมาเนี่ยโอ้เหลืออยู่6เล่ม จับตรงบันไดก็ไม่ได้ด้วยพระเจ้า โอ้ยมีตัวนี้อีก ไม่เอา โอ้ย ไปเร็ว โอ้ อยากจะจับอีก จับแม่งทุกตัวเลย เอาสิ โอ้ย ลุกไม่ทันลุกไม่ทันโอ้ยแล้วนี่มันจับตรงบันไดอ่ะ โอ้โถ่เอ้ย ไม่เอาจะรอดอยู่แล้วจะรอดอยู่แล้ว อย่า กูจะรอดอยู่แล้วอ่ะแล้วพี่ๆก็ตามหลังมาเขาตามหลังมากูได้ยินเสียงตีน เดินติดอะไรวะเนี่ยโอ้ย ชิดขึ้นเร็ว เร็ว โอ้ยชิดกูจะรอดแล้ว กูจะรอดแล้ว ไม่ โอ้ผ่านสักที3รอบเหมือนฮังเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย
あーしんど。
อาชิโดะ
I wanted to meet the Grim Reaper.
ฉันจะเจอกริมริปเปอร์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เข้าไปนอนในกล่องวาร์ปเนี่ยโอ้โห9นาที6วิแม่เจ้านี่ไวกว่าฮังอีกเนี่ยฮังกูทำไป9นาที44วิเลยนะเว้ย หรือว่าเขากูไม่ได้มัวแต่เสียเวลายิงวะนั่นแหละช่างมันแต่ว่าโดนต่อยไปหลายหมัดอยู่นะ ปลดล็อกโมเดลโทฟุเฉยเลยครับโอ้9นาที6วิ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวถ้ามันมีต่อก็อาจจะมาจะว่าไปมันมีต่อวะเดี๋ยวดูแป๊บ เอ้ย New Character have been unlocked ว่ะ เดี๋ยวนะ มีโทฟุปกติอันนี้อะไรอ่ะมีคอนแจ็คเหรอแล้วก็อะไรอ่ะ อุอิโรโมชิ มันคืออะไรอ่ะเอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็มาติดตามใน part หน้าแล้วกันนะฮะหวังว่าผมจะเล่นแล้วผ่านเหมือนกัน อันนี้มาเห็นมันมีถือปืนด้วยส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นสายพลีชีป่ะวะหรือว่ามีแต่ defensive weapon นะไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันกับโทฟูตัวหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ